นี้เนี่ยเกิดอยู่ในช่วงช่วงช่วงมีงานฉลองนั่นเองนะครับ
โอ้โห
อ่าเร็วๆนี่เอง
อ่ะ
เหมือนแบบร้อนๆเลยนะ
โซฟาตีสามนะครับ จะเป็นยังไงนะฮะ เรื่องนี้นะครับ พี่แรกเชิญเลยครับ
อ่านี่วันอ่าตั้งแต่คราวที่แล้วเนี่ยนะพี่พี่พี่บอกไว้ว่ามีเรื่องฝากเล่าแล้วมันเกี่ยวกับอ่าโซนที่อยู่เหมือนใกล้บ้านพี่มากแล้วเป็นตรงที่พี่ผ่านเกือบทุกวันอ่ะเวลาไปซื้อของอ่ะตัวที่เราโตมาจากตรงนั้นแล้วเราผ่านทุกวันเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเลย
อืม
แล้วที่ที่น้องเขาระบุมาเนี่ย มันก็เป็นที่ที่เราเห็นอยู่แล้วอ่ะแต่มันดูไม่น่าสนใจมันดูเหมือนมันเป็นทางที่เราผ่านธรรมดานี่แหละ
อืม อืม
อ่า แต่ว่าด้วยความที่ว่าอ่าพี่มาเกริ่นให้ฟังกันว่าสมัยก่อนเนี่ยที่ตรงนั้นเนี่ยมีบ้านคนอยู่เป็นบ้านไม้หลังใหญ่เก่าอยู่แล้วก็มีคนมาน่าจะเป็นคนมาเช่าอาศัยแหละ แล้วพอต่อมาเนี่ย บ้านไม้เนี่ยก็ถูกรื้อทิ้งไปก็เหลือที่เปล่าๆ
อืม อืม
อ่าแล้วก็เป็นที่รกร้างอยู่นานมากๆแล้วเมื่อสักประมาณหนึ่งมานี้แหละถึงเขามีติดประกาศขายเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคนชอบเอาขยะไปทิ้งนึกภาพที่รกร้างอะเนาะ
อา
ชอบมีชาวบ้านเอานู่นเอานี่ไปทิ้งไปพอตอนหลังเขาก็
ครับ
ห้ามเอาขยะไปทิ้งว่าระบุไว้เป็นที่ส่วนบุคคลแล้วก็ติดประกาศขายทุกวันนี้ไม่มีใครกล้าเอาขยะไปทิ้งเขาก็สังคายนาหมดแต่
อืม
มีสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ
คือโซฟา
ไม่เอาไปทิ้ง
ใช่
ซะงั้น
ก็ทุกวันนี้ก็ยังอยู่
เหลือไว้ทำไมก่อน
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ไม่มีใครสนใจหรอกเพราะว่ามันเป็นทางผ่านเฉยอ่า
เออ มัน มันอาจจะชิ้นใหญ่เทศบาลเก็บไปไม่ได้ อาจจะเป็นแบบนั้น
ก็พี่ว่าขยะน่าจะใหญ่กว่านี้นะ
อ้าว เหรอครับ
แต่ก่อนคุณเอาขยะนึกนึกภาพคนเอาขยะมาทิ้งอ่ะ
อืม
ว่าจะอะไรไม่รู้อะไรเต็มไปหมดเลย แต่อันนี้ยังอยู่นะทุกวันนี้ก็ยังอยู่
เออแปลก
อ่า
แต่ดูสภาพนะ คุณผู้ฟังเห็นในภาพใช่ไหมครับ เก่านะ มัน มันคือขยะแหละ จะคิดว่าแบบ เออ มันยังใช้ได้อยู่ ไม่กล้าเอาไปทิ้ง ไม่ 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 ไม่ใช่แน่
แต่ตามความรู้สึกของพี่อันนี้ในมุมของพี่นะ
ๆ อืม
พี่มองว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับโซฟานี้ก็ได้นะ
เออ
อาจจะเกี่ยวกับสถานที่ก็ได้อันนี้มันคาดเดาไม่ได้แต่สิ่งที่น้องเขาเจอเนี่ยเผอิญมันมาพ่วงกับ กับโซฟาตัวนี้นั่นเองแต่อาจจะเป็นเพราะอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหม
เรื่องนี้คุณต๋อง เด็กช่างฝากมาเล่า
ใช่ฮะ
อ่ะโอเคฮะ
อ่ะเอามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะก็ได้อยู่ในช่วง งานฉลองชัยชนะที่ผ่านมานี่เองเร็วๆหมาดๆนี่เองเนี่ย
อืม ครับ
ทางคุณต๋องเนี่ยกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ยผมผมใช้ชื่อเพื่อนเขาว่าเป็นคุณ เอ คุณ บี แล้วกันอ่าคุณต๋องเนี่ยก็เป็นเด็กเรียนช่างในวิทยาลัยแห่งหนึ่งแล้วกันกลางตัวเมืองเรานี่แหละก็จะสอนเรื่องช่างโดยเฉพาะอ่าเราไม่ระบุสถานที่เราก็จะจะจะพูดอย่างนี้แหละคร่าวๆนะก็ได้มาเช่า
ครับ อืม ครับ
เช่าเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะเป็นอพาร์ตเมนต์นะเนาะ
อืม
เป็นแบบว่า อ่าเป็นเป็นอพาร์ตเมนต์อยู่เขาเรียกว่าอยู่ในโซนเนี้ยอยู่ในโซนแถวแถวบ้านพี่ไม่ไกลมากนัก แล้วก็อ่านึกภาพอพาร์ตเมนต์ว่าจะเป็นห้องคือเป็นเป็นอาคารปูนอะอาคารปูนแล้วก็มีหลายชั้นหน่อยแล้วก็จะเป็นห้องเป็นห้องด้วยความที่ว่าคุณต๋องเนี่ยก็บ้านมีฐานะหน่อยก็จะอยากอยู่เดียว
ครับ
อ่าแต่ว่าเพื่อนคุณเอคุณบีนี่ก็จะเช่าอยู่
อืม
ห้องติดกันชั้นเดียวกันนั่นเอง แล้วทั้งสามคนนี้ก็เป็นเพื่อนก๊วนเดียวกันที่สนิทกันมากนะเป็นเป็นเด็กช่างอย่างที่พี่บอก แล้วเขาก็มีความเขาเรียกว่าเป็นมีความขยันเนี่ยแล้วก็มีความชอบทางช่างอยู่แล้วเนี่ย
อืม
พอเลิกเรียนเนี่ย
ครับ
ทั้งสามคนนี้ก็จะไปขลุกอยู่ตามอู่รถ อ่า ไปตามอู่รถเสาร์อาทิตย์ก็จะไปขลุกอยู่ตามอู่รถเพื่อจะ อ่าอยากไปหาประสบการณ์จริงไปซ่อม อ่าไปทำการซ่อมไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะได้ประสบการณ์จริงแล้วนอกจากนั้นยังได้ตังค์กินยังได้ค่าขนมด้วยนั่นเองนะจากเจ้าของอู่นะก็เลยทำให้ทั้งสามคนเนี้ยเขาก็จะไปอย่างเงี้ยใช้ชีวิตวนลูปอย่างเงี้ยคือไปเรียนอ่าไปเรียนเสร็จมาเลิกเรียนมาก็จะไปอยู่ตามอู่รถ
อืม ครับ อืม
เพื่อไปเป็นลูกมือบ้างไปอะไรบ้างหาประสบการณ์บ้าง
ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็จะไปขลุกอยู่ตามอู่รถนี่แหละอยู่เงี้ยแล้วก็เก็บเงินด้วยก็ตามภาษาวัยรุ่นอะเนาะด้วยความที่ว่าพอพอมีรายได้เล็กๆน้อยๆก็เก็บเก็บไว้เพื่อที่จะไม่คิดอะไรมากหรอกเอาไว้สังสรรค์กันอ่าประมาณอย่างนี้
อืม
แล้วทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยทั้งสามคนนี้เขาได้ค่าแรง คือประมาณว่าได้ค่าขนมจากการที่ไปฝึกงานเนี่ย <coughs> ไปอยู่ตามอู่รถเนี่ย ก็เลยตกลงกันว่า เฮ้ยวันนี้เรา มาลงขันมาหุ้นกันดีกว่ามานั่งดิ้งกันอยู่บนหอดีกว่าเพราะว่าช่วงเนี้ยมีงานมีงานฉลองอยู่หน้าศาลากลางเนี่ย
อืม
มีคอนเสิร์ตดีๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวพอเรานั่งนั่นพอถึงเวลาเราจะไปดูคอนเสิร์ตกันเขาตกลงกันว่าอย่างนี้ว่าจะไปดูคอนเสิร์ตในงานนั่นเองนะฮะ
อืม
หลังจากนั้นทั้งสามคนก็มาหุ้นกันนั่นเอง ก็ไปซื้อ ไปซื้อเหล้ามา จัดมาแบบว่าเป็นแบรนด์นั่นเองมาแบบก็เรียกมาย้อมอกย้อมใจก่อนมานั่งคุยกันนั่งเล่นอยู่บนหอ เปิดแอร์เย็นๆสบายๆอยู่บนหอนะฮะ
ครับ
ก็มาสุมหัวกันอยู่ที่ หอคุณต๋องคือห้องเขาติดกันนั่นแหละห้องอ่ะเป็นห้องติดกัน
อืม
อ่าอยู่ที่เดียวกัน ก็มานั่งกินกันอยู่ที่ห้องคุณต๋อง ก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆจนเวลาผ่านไปคือเขาเริ่มสตาร์ทกันตั้งแต่ช่วงค่ำช่วงสองทุ่มก็นั่งกินไปเรื่อยแล้วทีนี้ด้วยความเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ย
อืม
เขาก็ไปซื้อมาทีละแบนนะเขาไม่ซื้อเป็นขวด ซื้อมาทีละแบนนั่งคุยพอหมดแบนก็สลับกันไปซื้อทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเริ่มดึกขึ้นเรื่อยๆ
อืม
หมดไปสี่แบน
โอ้
อ่าหมดไปสี่แบนก็ยังติดลมกันติดลมกันแล้วล่ะ
ครับ
ก็นั่งจนกระทั่งมาเฮ้ยทำไมไม่ซื้อไปเป็นขวดเลยวะไม่ต้องไปซื้อบ่อย
อืม อืม
คือก้นเริ่มหนักแล้วไงเริ่มรู้สึกว่า ไม่อยากคือตอนแรกก็สลับกันไปซื้อโดยที่ไม่เกี่ยงงอนนะ
ครับ
พอเริ่มหมดไปสี่แบนก็เริ่มก้นเริ่มหนักเริ่มไม่มีใครอยากออกไปซื้อใช่ไหมด้วยหนึ่งอากาศที่อบอ้าวแล้วก็นั่งกินกันอยู่ในห้องแอร์เย็นก็ไม่มีใครอยากเกี่ยงกันละเริ่มเกี่ยงกันละเริ่มเริ่มเขาเรียกว่าเอางี้ อ่ะหมดหมดคราวนี้เราไปซื้อเป็นขวดเลยนะจะได้อยู่นานๆหน่อยอ่า
อืม
พอรอบนี้เขาก็ เขาเรียกว่าอะไรนะโอมากออกน้อยอ่าเพื่อหาคนไปซื้อพอไปซื้อก็ซื้อมาเป็นขวดเลย ยกขวดมาเลยแล้วก็นั่งดื่มมันไปเรื่อยๆกะว่า อ่าถ้านั่งดื่มรอเวลาเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ย พอได้ที่แล้วเนี่ยจะออกไปดูคอนเสิร์ตนะวันนี้มีคอนเสิร์ตน่าดูมากอะไรประมาณนี้ที่หน้าศาลากลาง
อืม
เขาก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปดึกมากมันเลยเวลาที่ดูคอนเสิร์ตแล้วล่ะ
ครับ
ก็เลยรู้สึกแต่ทีนี้มันมีสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในในวงเล่าของเขาคือว่าเป็นประโยคที่ คนในวงเล่าเนี่ยไม่อยากได้ยินเลย
คือ
เหล้าโซดาน้ำแข็งหมด
โอ้โฮ เออ
ทีนี้ต้องแน่นอนแหละมันต้องมีคนไปซื้อใช่ไหมต้องมีคนไปซื้อก็เลยว่า
เออ
เอางี้ เกี่ยงกัน
อืม
นายนี่ไปซื้อนายนั่นไปซื้อไม่มีใครอยากไปเลย
ครับ
อ่าปล้นหนักกันมากเลยโอ้โหมา มาแมทหลังเป็นรอบเป็นขวดกันแล้ว
อืม
นี่ก็เลยมาเหมือนเดิมใช้กฎเดิมเป่ายิงฉุบนั่นเอง ใครใครนั่นก็ได้ไปซื้ออ่ะปรากฏว่าคุณต๋อง
เออ
วันนี้คุณต๋องที่ออกไปซื้อ
โดน เออ
มาก็น่าจะเป็นเวลาตีสองกว่าๆถึงตีสามแล้ว ดึกมาก ก็ออกไปซื้อแค่คือเหล้าไม่มีขายแล้วแหละมันดึกมากแล้วแต่ว่าก็ยังไปหาซื้อน้ำแข็งโซดามิกเซอร์อะไรพวกนี้ซื้อได้ทั่วไปซื้อได้ตลอดอยู่แล้วก็ออกไปซื้อ
ครับ
มิกเซอร์นั่นเองซื้อน้ำแข็งซื้อโซดาอะไรพวกนี้ ออกไป ในช่วงนั้นก็ดึกมากๆใกล้ๆตีสามขาขาออกไปเนี่ย คุณต่อก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปปกติเหมือนที่ที่เคยขับออกมาซื้อของนั่นเอง แล้วก็ผ่านถนนเส้นนี้ ผ่านที่ตรงนี้แหละที่มีโซฟาตั้งอยู่ แต่มันมืดมาก คุณต่อก็ขับมอเตอร์ไซค์ไม่เร็วหรอกคือด้วยความที่ว่าตัวเองก็ดื่มมาพอสมควรแล้วก็เลยขับรถช้าๆขับไปสบายๆชิวๆหางตาก็ ต้องผ่านตรงนี้แต่หางตามันเห็นเหมือนมีคนนั่งอยู่บนโซฟานะ
อืม
ก็เลยหันไปมอง หันไปมองเห็นเป็นเหมือนผู้หญิง นั่งอยู่บนโซฟาตอนนี้ใกล้ตีสาม
อืม
แล้วก็แต่งชุดนักศึกษาซะด้วย
อืม
ซึ่งใครจะมานั่งตีสามแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะเขาขับรถ ขับรถผ่านไปซื้อของจนเสร็จ ขากลับ
อืม
ซื้อของเสร็จละ ขากลับก็ขับมาทางเดิมกลับมาทีนี้ ตั้งใจตั้งใจจะขับช้าๆเพื่อจะมองดูว่าที่เราเห็นตอนขาไปซื้อของเนี่ย มันตาฝาดไม่มีคนนั่งอยู่จริงเพราะมันมืดไงตรงนั้นเนี่ย
อืม
มันไม่น่ามีใครมานั่งเล่นเลย อ่า ขากลับมาก็ขับรถมาเส้นเดิมมาผ่านขับช้าๆมาเรื่อยๆสบายๆเพื่อจะมองให้มันเห็นได้จางๆขึ้น ปรากฏว่าขากลับมาก็ยังเห็น นี่ชัดเจนเลยว่าเป็นผู้หญิงแน่นอน
โอ้
ผู้หญิงแบบผิวขาวใส่ชุดนักศึกษานั่งอยู่ตรงโซฟาตัวนั้นน่ะ
ครับ
ตัวในรูปเนี่ยนะ ก็ขับเลยผ่านไป ขับแบบเฮ้ย นึกในใจว่าตามภาษาวัยรุ่นพี่น้องเขาก็น่ารักเว้ย
อืม เออ
เออเฮ้ยมันนั่งอยู่ในตรงนี้มันนึกในใจ
นั่งทำอะไร อืม
ขับมาขับมาจนเลยมาตั้งสักพักนึงแล้วนะตัดสินใจ จอดรถวนกลับไปใหม่
เฮ้ย
วนกลับไปใหม่ทีนี้ กลับไปจนถึงที่นั้นอะ ไปจอดหน้าโซฟาเลยเพราะโซฟาก็อยู่ติดถนน
ครับ อา
ถามน้อง มานั่งทำอะไร
อา
น้องเขาก็ยิ้มอย่างเดียวไม่พูด ไปเล่นห้องพี่ไหม
อืม
อ่า เนี่ยพี่กำลังนั่งดิ้งกันอยู่ไปไปนั่งดิ้งด้วยกันดีกว่า ไปนั่งดื่มด้วยกันชวนน้อง น้องเขาก็ยิ้ม ไอ้ตัวเองก็จอดรถ
อืม
ด้วยความที่ว่าเมาด้วยในส่วนหนึ่งนะด้วยแอลกอฮอล์ด้วย
ครับ อืม
ก็ใจกล้า หน้ามือเล็กๆนะลงจอดรถปุ๊บเอาขาตั้งลง ก้าวลงไปแล้วก็ไปจูงมือน้องเขาเลย
จับมือเลย
จับมือเลย
โอ้โฮ
ไปเดี๋ยวพี่พาไปกินเหล้ากัน
เออ
คือแบบไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรกันมากเลยนะน้องเขาก็ยิ้มอย่างเดียว
อืม
ไม่พูดอะไร ก็พาก็พาขึ้นรถไปซ้อนรถไปไปกลับไปที่หอที่อพาร์ตเมนต์ที่พักอยู่ ก็ถือของที่ซื้อขึ้นมาแล้วก็จูงมือน้องเขาขึ้นมาด้วย
โอ้โฮ
เออ จูงมือน้องเขาขึ้นไปบนพอถึงเสร็จแล้วก็เปิดประตูแกลกเข้าไป เพื่อนสองคนนั่งคุณเอคุณเอคุณบีนั่งรออยู่
อา
ก็ถือของไปวางปุ๊บ คุณเอคุณบีนี่ก็ มอง
เออ
ไปที่ประตู
อืม
ก็อึ้งไปเลยว่าเอ้า ไปเอาสาวที่ไหนมา
เออ
อ่าทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยพอดีเจอน้องน่ารักดีชวนน้องเข้ามากินด้วย เอาน้องเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนแล้วก็เรียกน้องเข้ามาในห้องอ่า ก็มานั่งอยู่ด้วยกัน
อา
ไอ้คุณเอคุณบีนี่งงมาก เพราะปกติปกติอ่าคุณต๋องนี่เขาจะแบบว่า เขาไม่ค่อยเขาไม่มีแฟนอ่ะเขาไม่ได้สนใจเรื่องผู้หญิงเลยเลยแต่วันนั้นด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่รู้ว่าด้วยเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่ไปพาผู้หญิงมา เข้ามาในห้อง แล้วก็มานั่งอ่านั่งกินเหล้า แล้วไม่แนะนำตัวด้วยนะเพราะคุณคุณต๋องก็ไม่รู้จักชื่อน้องเขา
อืม
ก็บอกเลยว่าอ๋อพอดี เจอน้องเขาอยู่กับดิชนไปกินด้วยไอ้สองคนนี้เขางงพยายามจะถามชื่อถามอะไรน้องเขาก็ไม่ตอบนะ
ครับ ไม่พูดเลยเหรอ?
ไม่ยิ้มอย่างเดียวแล้วก็เป็นเด็กเด็กวัยรุ่นผู้หญิงใส่ชุดนักศึกษาเนี่ยหน้าตาดีด้วยผิวขาวผิวพรรณดี ยิ้มอย่างเดียวเลย
เออ
ก็นั่งดื่มกันไปนั่งแหย่กันไปเล่นมุกปล่อยมุกกัน
เออ
น้องนี่ก็ยิ้มอย่างเดียว ไอ้ทางนี้ก็แบบอารมณ์ดีไงมีสาวนั่งนั่งนั่งข้างคุณต๋อง คุณต๋องนี่ก็เอื้อมมือไปกุมมือน้องเขา
อื้อฮือ
แต่มือน้องเหมือนทำตัวเหมือนเป็นแฟนเลย
ครับ
อ่าเพื่อจะอวดอวดเพื่อนน่ะว่าเฮ้ย เฮ้ยมีสาวมาได้สาวมาเว้ยวันนี้
เออ
ทีนี้ ไอ้ทั้งสองคุณเอคุณบีนี่ก็ด้วยความที่ว่า ทะลึ่งตึงตังไง
อืม
มาถึงว่าเริ่มจาก แหย่เพื่อนอ่ะปล่อยมุกกันแล้วมุกคลาสสิกเลย
อืม
เป็นแฟนกันเหรอคบกันมานานหรือยังก็ถามถามคุณบอกบอกว่าโอ้ย ก็รู้จักมาประมาณนึงนั่นแหละนี่นี่ก็ขานี้ก็คุยกับเพื่อนเลย
อืมอืมอืม
ไม่เชื่อหรอก ถ้าเป็นแฟนจริงหอมให้ดูหน่อยสิ
เออ
อ่า บอกบอกสาวเจ้าบอก ถ้าเป็นแฟนกันจริงอ่ะ หอมต่องให้ดูหน่อย
อืม
อ่า ผู้หญิงเขาก็ยิ้มแบบเขินๆอ่า เขาก็เอื้อมคือคือเลื่อนเข้าไปชิดใกล้ๆกับใกล้ๆกับทางด้านข้างของคุณต่อง
อืม
แล้วทีนี้ก็ทำท่าเหมือนจะหอมนะ
อืม
แต่ภาพที่คุณเอคุณบีเห็นคืออะไรรู้ไหม
ฮะ
เขาไม่ได้หอมนะ
ทำไมครับ?
เขาแลบลิ้นออกมา
โอ้โฮ
แล้วเอาลิ้นแหย่เข้าไปในหูของคุณต๋อง
โอ้โฮ เหรอ?
อ่าฮะแต่คุณต๋องไม่คิดว่าเขาหอม
โอ้โฮ
แต่ภาพที่สองคนเนี้ยคุณเอคุณบีเห็นเนี่ยเขาไม่ได้หอมนะแต่เขาเอื้อมเอื้อมหน้าไปแบบยื่นหน้าไปใกล้ๆแล้วก็แลบลิ้นมาแล้วเอาลิ้นแหย่เข้าไปในรูหูของคุณต๋องแต่สายตาเขาเนี่ยเหลือบมามองคุณเอคุณบี
เออ อืม
คุณเอคุณบีที่สตันแล้วก็ค้างไปเลยแบบเฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยคือนึกภาพลิ้นน่ะแหย่เข้าไปในรูหูอ่ะ ลิ้นก็ต้องยาวนิดนึง
คือ มัน มันคิดได้ สอง แบบ มันอาจจะเป็นแบบว่าแนวหลอน
อือฮึ
หรืออีกแบบหนึ่งคือเขาอาจจะเล่น
แกล้งเออ
อืม
แกล้งเห็นสองคนนี้ทะลึ่งตึงตัง ยิงมุกเขาก็เล่นมุกบ้าง แต่สองคนนี้ก็อึ้งไปเลยเหมือนกัน
อืม คงไม่คิดว่าจะใช้ลิ้นแหย่เข้าไปในหูอะ
อ่าแต่ว่าไอ้ทางคุณต๋องเนี่ยคิดว่าหอมไม่ได้รู้สึกนะว่าว่าว่ามีอะไรเขาแหย่เป็นหูแต่เขาก็คิดว่าแล้วคุณต๋องก็พูดว่าเป็นยังไงล่ะเห็นไหมน้องก็หอมแล้ว
อืม
เนี่ยไอ้สองคนนี้นี่อึ้งไปเลย แก้วแทบตกจากมือจากมือ ก็เลยแบบหันมามองหน้ากันลึกแล้วก็แบบช่วงเงียบกันพักใหญ่ เขาเรียกว่านั่งคุยกันไปเรื่อยๆทีนี้
อืม
ทางด้านคุณต๋องเนี่ย ก็เหมือนประมาณว่า วันนี้ไม่น่าพลาดละ ต้องให้น้องเขาค้างที่นี่แหละอ่าคิดว่าอย่างนั้นว่าวันนี้ยังไงก็ไม่พลาดแน่นอน
ครับ
ก็ส่งซิกให้เพื่อนให้คุณเอคุณบีเนี่ยเฮ้ย ง่วงนอนแล้วนี่เดี๋ยวส่งซิกแล้วง่วงนอนแล้วเว้ย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่อยคุยกัน
อืม อืม
อันนี้ทางสองคนนี้ก็ รู้แล้วว่าเพื่อนเนี่ย จะทำอะไรก็เลยบอกอ้าวว่าไปเดี๋ยวเราไปนอนก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ครับ อืม
คุณเอคุณบีนี่ก็ออกมาจากห้องมาอยู่ห้องตัวเอง
ครับ
แล้วก็ปล่อยคุณต๋องเนี่ยอยู่กับสาว อ่าพอเก็บของเสร็จก็พาสาวไปที่เตียงไปคุยกันกันหนุ่มกันหนิงไปแล้วก็ตัดภาพมาที่ ห้องของคุณเอคุณบีที่อยู่ติดกันนะ
อืม
นึกภาพว่าอ่าอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยมันจะมีอ่าบานเลื่อนออกไปเพื่อไปตากเสื้อข้างนอก นึกออกไหมมันเป็นเหมือนหอแล้วแหละคือห้องน้ำอยู่ด้านในแต่ว่าสมมติเราซักผ้าซักอะไรเนี่ยจะไปตากเสื้อต้องเปิดเป็นระเบียงยื่นออกไปด้านหลัง
ครับ
อ่า
อืม
แล้วทีเนี้ย ทุกห้องจะมีระเบียงติดกัน กั้นกันไว้แค่ความสูงแค่ประมาณเอว
เออ
ซึ่งถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยสามารถปีนหากันได้ ปีนข้ามไปห้องนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ ด้วยความทะลึ่งของคุณเอคุณบีก็เลยบอกว่าเฮ้ย มึงว่า ต๋องมันจะ ได้ไหมวะอ่ะ
อืม
ไปแอบดูมันหน่อยไปดูเพื่อนหน่อยไหมแอบดูอ่าก็เลื่อนประตูไปทางระเบียงแล้วก็ปีนข้ามไป
อืม แอบสักหน่อย
ปีนข้ามไปแล้วก็ไปประมาณว่าคือนึกภาพว่าไอ้ตรงด้านหลังเนี่ยมันเป็นประตูเลื่อน
ครับ
แล้วก็จะมีบานเกล็ด บานเกล็ดที่มีผ้าม่านนะแต่ว่า เขาไอ้ทางด้านห้องคุณต๋องเนี่ยเขาจะก็จะรวบผ้าม่านไว้
ครับ
คือบานเกล็ดมันก็มองทะลุเข้าไปเห็นด้านในห้องนั่นเองสองคนนี้ก็ปีนข้ามไป ก็ไปแอบดูปรากฏว่าคือมันเป็นแสงไฟสาดไปที่บานเกล็ดจะมองเห็นในห้องเห็นแหละมันมีแสงไฟสาดเข้าไปใช่ไหม มองเห็นก็เป็นผู้หญิง นักศึกษา สาวสวยสะพรั่งคนเนี้ย กำลังอยู่บนร่างของคุณต๋องนั่นเอง
อืม
อ่าสองคนนี้ก็แบบออกแนวอีโรติกก็บอกว่าเฮ้ย
อืม
เจ๋งว่ะนี่คุยกัน
อืม
ก็หันมาคุณเอหันมาบอกเฮ้ยบีบี มึงเอาโทรศัพท์มาไหม
อืม
เอาโทรศัพท์มาหน่อยดิเฮ้ยถ่ายถ่ายไว้หน่อยถ่ายไว้หน่อย ใจคิดจะถ่าย
ครับ
ถ่ายว่าเฮ้ยเพื่อนมีสาวมาจริงๆอะไรเงี้ย ทางด้านคุณบีเอาโทรศัพท์มาจากกระเป๋ากางเกง ก็ตั้งท่าจะคือระหว่างเนี้ยคือละสายตาจากบานเกล็ดใช่ไหมมาเอาเตรียมโทรศัพท์จะถ่าย แล้วทั้งคู่เนี่ย เตรียมโทรศัพท์เสร็จก็จะยื่นโทรศัพท์ไปถ่ายแล้วก็จะแอบมองไปด้วยดูไปด้วยถ่ายไปด้วย
อืม
พอทั้งคู่เนี่ยยื่นหน้าไปที่บานเกล็ดอีกทีนึง ปรากฏว่า
อืม
ภาพที่เห็นเนี่ย นมเต็มหน้าเลยเนี่ย
โอ๊ย
มาชิดอยู่บานเกล็ด แต่ขอโทษนะนมที่เห็นเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เป็นนมสาว
ครับ
เป็นผู้หญิงแก่ๆนมห้อยลงมา
โอ้
แล้วก็แห้งๆแห้งๆหนังแห้งๆออกแบบช้ำๆแห้งๆทั้งคู่ก็เงยหน้าขึ้นไปตามไล่ขึ้นไปไล่ไปจนถึงหน้ามองเห็นหน้าก็เป็นปากเขาเนี่ยฉีกไปถึงหูเลยใบหน้าตอบแห้งๆผมนี่ขาวโพลนนะฮะเป็นผู้หญิงแก่มากๆเลยเปื่อยเปื่อยอ่ะพูดให้เหมือนเขาแก้ผ้าเปื่อยเห็นเห็นร่างกายเห็นสรีระเห็นทุกอย่างจนกระทั่งโทรศัพท์ที่ตกมือหลุดมือไปเลยแล้วก็เหวอไปเลยแล้วก็รีบปีนกันออกมา
เออ โอ้โฮ อืม เออ
รีบปีนกันออกมาจากจากห้องจากทางฝั่งเนี้ยปีนขึ้นมาแล้วก็เปิดประตูห้องออกมาไม่อยู่เพ่นเลย อ่า แล้วก็ตัดภาพมาตอนเช้า
เออ
ตอนเช้านี่มาที่ห้องที่คุณต๋องนอนอยู่นะ คุณต๋องนี่ก็ยังนอนอยู่ แฮงด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อคืนนี้มีสาวมาด้วย
อืม
อ่า คุณคุณต๋องนี่ก็รู้สึกตัวขึ้นมาปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ในห้องเลย อ่าเตียงนอนเปล่าเปลือยอยู่บนเตียง
อืม
นอนแก้ผ้าอยู่ แล้ว ที่แบบว่าทำให้มั่นใจว่าเอ้ยเมื่อคืนเรานอนกับสาวเพราะอะไร มันมีคราบสารคัดหลั่ง
อืม
เปื้อนอยู่ที่ตัวเองด้วยเปื้อนอยู่ที่ผ้าปูที่นอนด้วย ทำให้เอ้ยเมื่อคืนนี้เรามีอะไรกับสาวนั่นแน่เลย
อืม
แล้วก็มานั่งเลยเอ้ยเราเพื่อนเหรอวะก็นุ่งผ้าเช็ดตัวออกไปเคาะห้องเพื่อน ไปเรียกคุณเอคุณบีคุณเอคุณบีไม่อยู่นะ ออกเพ่นออกไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้ อันนี้ก็ งงเอ้าเพื่อนก็ไม่อยู่ผู้หญิงก็ไม่เห็นเพราะเขากะว่าเขาตื่นมาเนี่ยเขากะจะไปส่งน้องเขาอ่า
อืม ครับ
พอปรากฏว่าตัวเองอาบน้ำเข้าห้องน้ำแต่งตัวเสร็จออกมาเตรียมออกไปว่าจะไปหาข้าวกิน
อืม
พอระหว่างลงไปเนี่ย เข้าไปเจอคุณเอคุณบีเนี่ยขับรถเข้ามาที่พักพอดีเลย เป็นช่วงเที่ยงละ ก็มาปุ๊บ ไอ้คุณเอกคุณวิวไปเห็นหน้าคุณต๋องก็เฮ้ยต๋อง เมื่อคืนเนี้ยกูโดนผีหลอกเหรอ
เออ
อ่า คุณต๋องบอกผีบ้าอะไรของมึงวะ ผีห้องอยู่ห้องมึงอ่ะ
เต็ม ๆ อะ
นอนกับอยู่กับมึงเลยอ่ะบอกว่าจะบ้าเหรอ ก็ถามไปเคาะเรียกห้องว่าไปไหนเนี่ย อู้เห็นไปตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยเพิ่งกลับมาเนี่ย โอ้โหเต็มเต็มเลยเป็นผีน่ากลัวมากเลยเป็นผีคนแก่เลย เออเป็นผู้หญิงแก่แบบนมนมนึกภาพแบบเหมือน
อืม เออ
ยังไงดีล่ะเหมือนซอมบี้เหมือนนมไม่ห้อยเหมือนแบบเป็นผู้หญิงแก่เลยเป็นร่างแบบผิวหนังแห้งกรอบอะไรเงี้ย
เออๆๆ
ก็บอกบ้าเหรอมึงสองคนเมามากขนาดนั้นเหรอเงี้ย เนี่ยกูว่ากูมองกูเดินลงมาเนี่ยกูไม่รู้น้องเขาไปไหนด้วยเนี่ยว่าจะไปส่งน้องแล้วเพราะว่าเมื่อคืนนี้น่าจะมีอะไรกันแล้วแหละเพราะว่าเห็นเนี่ยเอาพวกผ้าปูที่นอนต้องส่งซักต้องอะไรแล้วเนี่ยมันมีร่องรอยไง
อืม
เออมีร่องรอยว่าเออน่าจะมีอะไรกันล่ะจะบ้าเหรอมีอะไรได้ไงไม่ใช่คนนุ้ยผีผีหลอกอะไรเงี้ย
อืม
อ่า จนกระทั่งบอกว่าเนี่ยโทรศัพท์กูยังตกอยู่ที่ข้างหลังอยู่เลยไปดูสิ
ครับ
เมื่อวานนี้จำได้ไหมว่าโทรศัพท์ที่จะเอามาถ่ายนะคือหลุดมือตกอยู่ตรงระเบียง
ครับ
ฝั่งห้องของคุณต๋องอ่ะทั้งคู่ก็ขึ้นไปเออโทรศัพท์มันตกอยู่จริงเว้ย เนี่ย
เออ จริงด้วย
อ่าแล้วได้ถ่ายอะไรไว้หรือเปล่าไม่รู้ว่าได้กดถ่ายเลยว่าลองเปิดดูก็ไม่มีภาพอะไรที่ถ่ายที่ถ่ายได้เลย
อ้าว เหรอ
แล้วก็ ทีนี้ทั้งคู่บอกว่าเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วเว้ยที่เนี่ย
อืม
กูไม่อยู่แล้วเว้ยกูจะย้ายหอแล้วนะเว้ยอะไรเงี้ย
เออ
คุณต๋องก็บอกว่ามึงพวกมึงเป็นอะไรกันมากหรือเปล่าเนี่ย พูดจนกระทั่งบอกว่าก็มานั่งรำลึกเหตุการณ์เมื่อคืนว่าเกิดไล่ไล่ขึ้นมาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
แล้วมึงไปรับน้องเข้ามาจากตรงไหน
อืม
อ่าคุณต๋องก็บอกว่ารับน้องมาจากเนี่ยน้องก็นั่งอยู่ตรงนี้ตรงนี้
อืม
ก็ไปดูสถานที่กัน
อืม
ก็บอกว่าอ๋อ ตรงนี้ บ้าเหรอผู้หญิงคนไหนว่าจะมานั่งอยู่คนเดียวตอนตอนช่วงเวลาตอนช่วงตีสองกว่าตีสามอย่างเงี้ย
อืม
เราไปรับน้องเข้ามาได้ยังไงอะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่าพอคุยไปคุยมาก็คุณต๋องก็เริ่มแบบเออให้มามามาเขาเรียกว่านึกถึงความเป็นจริงว่าเออมันเป็นไปได้ยังไงวะ
นั่นน่ะสิ
ใครจะมานั่งอยู่อย่างนี้
ครับ
แล้วที่พอรำลึกไปเนี่ยมานึกมานึกถึงตรงที่ว่า สุดท้ายเนี่ยความจำสุดท้ายที่คุณต๋องจำได้คือ
อืม
เสียงที่กระซิบอยู่ข้างหู ก่อนที่จะคือจะหลับขาดไปอ่ะ
ครับ
เป็นเสียงน้องผู้หญิงอ่ะพูดที่ข้างหูว่า พรุ่งนี้มารับเราอีกนะ
เฮ้ย เหรอ?
คุณต๋องนึกขึ้นได้ก็ขนลุกเลยเฮ้ย ไม่ได้นะเว้ยทุกคนย้ายหอ เลย
กระซิบว่า พรุ่งนี้มารับ
พรุ่งนี้มารับเราอีกนะ เออ
ให้มารับอีก
พอมันนั่งนั่งรำลึกเหตุการณ์พอนึกถึงประโยคนี้ขนลุกเลยเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วเว้ยอย่างเงี้ย แล้วก็ย้ายหอกันเลยย้ายที่พักกันออกไปทุกวันนี้คุณต๋องย้ายไปอยู่ โซน ทางนู้นโซนโซนวัยรุ่นโซนสามสิบทางนู้นเพราะว่าหอเยอะ
อืม
อ่าย้ายจากโซนไปของบ้านพี่เนี่ยแถวหนองไผ่ล้อมไปอยู่โซนสามสิบละย้ายไปไกลหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเจอเหตุการณ์นี้เนี่ยเมื่อไม่นานนี้ที่ผ่านมานี่เองก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบเราฟังเราฟังว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วมันสนุกนะฟังทำให้เรารู้สึกย้อนไปในวัยเรียนว่าเอ้ยได้ไปอยู่กับเพื่อนๆเช่าเช่าหออยู่ใกล้ๆกันหรืออยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วไปเจอเหตุการณ์หลอนๆแบบนี้เนี่ยเราถึงบอกว่าฟังเอาสนุกเป็นเรื่องเล่าแล้วกันครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก
อืม อืม เอาโอเคแต่เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่คือ อยากรู้ตอนบรรยากาศตอนที่พี่ต๋องเนี่ยเขาอยู่ในห้องกับน้องคนเนี้ย อืมความทรงจำที่เขาจำได้ก่อนภาพตัดก็คือได้ยินแค่เสียง
อือฮึ คือบอกว่าเหมือนเขามีอะไรกันแล้วเนี่ยใช่ไหม
อืม
อ่าแล้วก็เหมือนเหมือนความจำสุดท้ายก่อนที่จะนะเขามานั่งนึกเหตุการณ์ว่าวันนั้นเนี่ยไปรับน้องมาไปทำอะไรมีอะไรกันเงี้ย
อืม
แล้วคืออย่างที่พี่บอกว่าเช้าขึ้นมาเนี่ยมันมีร่องรอยของของคราบที่เปื้อนที่นอนแล้วก็แม้กระทั่งที่ตัวเขาด้วย
อืม อืม อืม
เขาเลยรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรกันล่ะแต่น้องเขาหายไปไหนแล้วไม่รู้เพราะว่ากล่าวว่าเออถ้าถ้าอย่างนั้นจะได้ไปส่งน้องเขาแล้วก็อาจจะสานต่อความสัมพันธ์ใช่ไหมประมาณอย่างเงี้ย
อืม อืม อ๋อ
เออแต่ปรากฏว่าไอ้สองคนเนี้ยคุณเอคุณบีเนี่ยเต็มเต็มเลยโดนเต็มเต็มเลยด้วยความที่ว่าอยากไปแอบดูเพื่อนอ่าปีนเข้าข้ามไปแล้วกะเนี่ยจะถ่ายคลิปด้วย เออเผื่อจะได้มาเฮ้ยมันเจ๋งว่ามันมีสาวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าโอเคครับผมก็
เออ
คุณต๋องน่าจะน่าจะไม่ได้โดนหลอกไหม
ใช่
คืนนั้นตลอดทั้งคืนน่าจะแบบโอ้ happy ไปเลย
เขา เขา happy ไปเลยอ่าเขา happy ไปเลย
แต่ว่าคนที่โดนหลอกคือเพื่อนแล้วก็มารู้ทีหลังว่าเออมันไม่ใช่คนแล้วก็
เพื่อน
ไปดีกว่า
อ่าย้ายหอกันดีกว่าเพราะว่าดูแล้วนี่มัน
อืม
เออมันก็จริงอ่ะเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยใครจะมานั่งบนโซฟาแบบนี้ตอนตอนเวลาขนาดนั้น
อืม ผมว่าเหตุเกิดเพราะความเมาด้วยแหละฮะ
อ่าใช่นะฮะเพราะวันนั้นเขาดื่มมันค่อนข้างเยอะเลย
อืม แล้วก็ไปดึงจับมือผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้มันก็แปลกแล้วแหละ
อือฮึ
ดึงเขาเขาซ้อนมอเตอร์ไซค์มาอีกแล้วพาขึ้นมาในห้องอีก
ใช่มาแบบเหมือน ไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลงอ่ะมาแบบมาง่าย
แต่นี่มันคือการเห็นแบบเห็นผีแบบจ่าๆทั้งสามคนเลยใช่ไหมฮะ
ๆอ่าเห็นสามคนใช่
งั้นเรื่องนี้เหตุการณ์ เอ่อที่เกิดเนี่ยมีพยานพบเห็นผีแบบเต็มๆในระยะประชิดสามคน
สามคนนะฮะ
ในย่านย่านหนึ่งแถวบ้านพี่แรก
แล้วทีเนี้ย อ่าพี่เนี่ยสนใจมากตรงที่ว่า
อืม
มันเป็นที่ที่เราผ่านแล้วเราไม่เคยสนใจมันเลยตรงนั้นเนี่ย
อืม
พี่ก็เลยแบบว่าไหนไปดูหน่อยซิเราไปถ่ายรูปด้วยตัวเอง
อืม
พี่ก็เลยอยากไปถ่ายรูปตรงนั้นว่ามันเป็นยังไงวะ อ่า location ตรงเนี้ย
อืม
พี่ก็ไปถ่ายช่วงช่วงกลางวันเนี่ยแหละ
อืม
ถ่ายเออมันมีโซฟาอยู่จริงโซฟาที่เราเห็นประจำเลย แล้วเราก็ไม่เคยคิดไม่เคยสนใจว่ามันจะมีอะไรด้วยเพราะเราผ่านเรื่อยๆแล้วก็เลยคิดว่าเออถ่ายกลางวันแล้วเนี่ยมันดูไม่ยังไม่ค่อยได้
อืม
feel นะ
อืม
อยากได้ภาพกลางคืน วันนั้นเลิกงานพี่ก็เลย
ไปไหม
กะว่าจะไปถ่ายภาพเนี่ย
อืม
กลางคืน
ครับ
กะว่าใจเนี่ยจะส่อง ขับมอเตอร์ไซค์เนาะกะว่าจะส่องไฟหน้ามอเตอร์ไซค์ไปที่ตรงนั้นตรงโซฟานั้นแล้วจะเอามือถือถ่ายรูป แล้วก็จะเก็บบรรยากาศกลางคืนมาฝาก แต่ ปรากฏว่า
เป็นไง
พอพี่จะถ่าย พี่รู้สึกไม่ดีพี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วพี่ไม่ได้คนกลัวหรือคนอะไรนะแต่ว่ามันวันนั้นนะเป็นวันที่เงียบมากเลย ไอ้ตรงนั้นเนี่ย พี่ก็กำลังจะถ่ายแต่มันรู้สึกเคยเป็นอย่างนี้ไหมไม่รู้ใครเคยเป็นบ้างนะขนคอมันลุกอ่ะ มันเหมือนรู้สึกไม่ดีอ่ะรู้สึกหวิวอ่ะรู้สึกทำไมจะถ่ายแล้วมันไม่อยากถ่ายวะกลับบ้านเราต้องกลับบ้านก่อนดีกว่าอย่าค่อยว่ากัน แล้วพอกลับมาถึงบ้านพี่ก็โทรหาชีเองวันนั้น
ผมก็เออผมรู้สึกได้ถึงความกลัวของพี่แรกนี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะปกติพี่แรกแกแบบว่า
ถึงไหนถึงกันนะถึงไหนถึงกันไปเหมือนกันตรงไหน
ลุยนะ เห็นผีแกส่องนะแกแบบเฮ้ยมันผีหรือเปล่าแกเอาไฟส่องนะแต่คราวเนี้ยพี่ได้แบบโทรมาเสียงสั่นเลยพี่พี่กลัวว่ะพี่อยากได้ภาพกลางคืนเพราะว่าอันนี้ภาพนี่เป็นที่ภาพที่ถ่ายเองใช่ไหมฮะ
ผีหรือเปล่าเออ ใช่ถ่ายเอง
นี่คือกลางวัน
กลางวัน
อืมแต่พอกลางคืนแกแบบหนีเลยแกรู้สึกเหมือน
นี่เรา จริงๆ
พี่แรกบอกว่าเหมือนมีคนบอกให้พี่แรกกลับเถอะ รู้สึกอย่างนั้น
มันรู้สึกเหมือนว่า เราควรกลับบ้านอ่ะมันมันรู้สึกมันมันไม่ไม่ไม่ดีอ่ะรู้สึกว่า
วันนั้นพี่ได้ห้อยห้อยห้อยอะไรไป
ก็ห้อยพระนะ
ห้อยปกติอยู่แล้ว
ปกติของเราแต่ว่าวันนั้นนะรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้แค่ถ่ายรูปไปกดสักแป๊บนึงแล้วก็ไปก็ได้แต่วันนั้นพอจะเข้าไปถ่ายใกล้ๆอ่ะเรากลับไปถ่ายพี่กลับไปถ่ายโซฟาใจพี่นึกถึงขนาดว่าพี่จะไปนั่งบนโซฟาแล้วพี่จะถ่ายเซลฟี่ด้วยนะ เอารถเอาไฟรถอ่ะจอดสตาร์ทรถไว้แล้วก็คือต้องการได้ภาพแบบ นึกออกไหมไอเราทำอะไรทำรายการผีเราอยากได้ภาพมามาเพื่อให้แฟนเลยเฮ้ย ไปมาแล้วนะนี่ถ่ายมาให้ดู คือถ่ายวันที่มันรู้สึกมันมันธรรมดานะมันไม่น่ากลัวเท่าไหร่
อืม แล้วไปคนเดียวอ่ะพี่แต่โอ้โหไม่ชวนกันอือหือ
ไปคนเดียว ไปคนเดียวด้วยคือเลิกงานเนี่ยเล่นดนตรีเสร็จไงเอาเอาวะ แวะกินก๋วยเตี๋ยวนั่งนั่งนึกเอาไงดีวะเอาผ่านสักหน่อยนึงแล้วกันเพราะมันเป็นเรื่องที่เพิ่งสดๆร้อนๆเพิ่งฝากเล่ามาเราก็แบบว่าเผื่อได้ภาพไง ภาพไปลงเออให้ให้ดูว่าเนี่ยพี่ไปมาแล้วนะแถมใจนะคิดจะไปนั่งด้วยนะไปนั่งแล้วจะถ่ายเซลฟี่ด้วยว่าเนี่ยนั่งมาแล้วกลางคืนด้วยคนเดียว
อืม
โดดๆอะไรเงี้ยคิดอย่างนั้นนะ
เป็นไงสุดท้าย
สุดท้ายรู้สึกไม่ดีเลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากถ่ายพอไปถึงที่แล้วนะ
มันเป็นความเออเป็นความรู้สึกอันนี้ผม
เป็นความรู้สึกเออเราก็เลย
เคยเคยเป็น
มุ่งกลับมาก่อน แล้วก็พอมาถึงบ้านก็เลยโทรหาชิคืนนั้น
อืม
อ่าว่าเฮ้ยชินอนยังวะ อะไรเงี้ยโทรหาพี่ชิเลยว่าเนี่ยพยายามอยากจะไปถ่ายอ่ะเออ
กดดัน